สวัสดีทุกคนกลับมาอยู่กับลุงโออีกแล้ว unit ที่ลุงจะเอามาชำแหละในวันนี้มีชื่อว่า Myphitic Blight-hauler ฝูงหมาล่าเนื้อกระหายเลือดของเหล่า Deathguard จะเป็นยังไงไปดูในคลิปกันเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go Ability ของเจ้าคันนี้มีชื่อว่า Tank Hunter ในช่วง Shooting Phase ของคุณ เมื่อโมเดลนี้ทำการโจมตีเป้าหมายที่เป็น Monster หรือ Vehicle เพิ่มหนึ่งให้กับ Hit Roll และ Wound Roll คันนี้มันเหมาะกับการล่ารถถังแล้วก็พวกสัตว์ประหลาดปีศาจต่างๆ ที่มีkeyword Monster แล้วก็ Vehicle นะ ซึ่งบวกหนึ่งให้กับ Hit Roll แล้วก็ Wound Roll เนี่ย ก็จะทำให้มันยิงแม่นมากขึ้น ถือว่าเป็น unit ที่น่าใช้เลย stat ที่เห็นก็มีประมาณนี้ Move 10 Toughness 9 Save 3บวก มี Invul Save ที่ 5 บวก Wound 10 Leadership 6 บวก OC 3 คันนี้เนี่ยมันเหมาะกับการล่า monster แล้วก็ Vehicle ซะส่วนใหญ่ ถ้ายิงพวก unit ธรรมดาเนี่ยมันก็พอยิงได้อยู่ แต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ เป็นรถถังที่เล็กแต่อึดถึกทนใช้ได้เลย Toughness 9 Wound 10 แถมคล่องตัวด้วย มี Move 10 เนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้ว 1 ตัว 110 แต้ม 2 ตัว 220 แต้ม ถ้าจะใส่จริงๆอ่ะ ใส่แค่ 2 ตัวหรือ 1 ตัวก็โอเคแล้ว ข้อควรระวังและเทคนิคในการใช้ unit มาดูที่เทคนิคการใช้งานกันก่อน คันนี้เนี่ยมันต้องเน้นยิง monster หรือ Vehicle จะดีที่สุดตาม ability ของมันบอกไว้แหละว่าถ้ายิง monster หรือ Vehicle เนี่ยมันจะบวก 1 ให้กับ to hit แล้วก็บวก 1 ให้กับ to wound roll เพื่อเน้นประสิทธิภาพและเพื่อเค้นประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็ควรยิงใส่ monster หรือ Vehicle ก็จะโอเคละ เน้นใส่2สำคัญเพื่อเพิ่มโอกาสในการยิงที่มันจะมากขึ้นด้วย ก็ถึงอาวุธเนี่ยมันจะ toughness 9มันจะสูงก็เหอะหรือ missile มันจะ toughness 10มันก็ดูสูงนะ แต่ว่าถ้าใส่คันเดียวเนี่ยแล้วมันยิงน้อยด้วยนะคันนี้คือมันยิงน้อยด้วย ถ้าจะเพิ่มโอกาสในการยิงอ่ะเน้นใส่2สำคัญดีกว่า ถ้าเล่นไอ้เจ้าตัวนี้เป็นหลักก็ใส่2สำคัญก็โอเคละหรืออาจจะใส่สักประมาณ 1-2 คันเนี่ยก็ได้เหมือนกัน น้องคันเนี้ยตัวเล็กนะ แล้วก็หลบได้ง่ายมากๆ เน้นอยู่ตามมุมตึกเนี่ยแล้วก็ค่อยโผล่มายิงก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามัน move 10ด้วย มันหลบไปหาพื้นที่ในการหลบได้อยู่แล้วมันคล่องตัวประมาณนี้ ถ้าเน้นตามมุมตึกแล้วก็โผล่มายิงเนี่ย ก็ถือว่าแสบสัน หรือจะไปเป็นกลุ่มก็ได้ แล้วก็ไปยิงแบบอัดโป้ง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 เลยเนี่ยก็โอเคเหมือนกัน ข้อควรระวัง ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะมีของมาแก้ทางเราอย่างเขาอาจจะเอารถถังเนี่ยมายิงอัดใส่เรา หรือเขาอาจจะเอา unit ที่มีจำนวนการยิงเยอะๆเนี่ยมายิงถล่มใส่เรา เราก็มีสิทธิ์ที่จะหายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเดินดีๆ แล้วก็เลือก unit ที่จะยิงเนี่ยให้ดีๆเหมือนกัน ไม่ควรยิงพวก unit ธรรมดานะ อย่างพวก Space Marine ทั่วไปหรือพวกเป็น Termagant หรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะยิงแบบนั้น มันก็ยิงได้อะแต่มันไม่คุ้มเพราะว่าเราก็จะอดใช้ ability ของเราด้วย แล้วปืนเนี่ยถ้าจะแม่นจริงๆอ่ะมันต้องยิงพวก monster หรือ vehicle นะ เวลาเดินเนี่ยต้องเลือกดีๆ อันนี้ก็ต่อมาจากข้อหนึ่งเหมือนกัน แต่สาเหตุของข้อนี้คือ Melta ที่ให้มาระยะมันสั้นมาก แล้วไอ้เจ้า Rocket Launcher ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยมัน มันยิงได้น้อยนะและถึงระยะมันจะกว้างแล้วทีเนี้ยถ้าไม่ยิงใส่ monster vehicle มันก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเจ้าเนี่ยมันก็ต้องพึ่งพา Melta ด้วย มันก็เลยต้องใช้ระยะในการเดินหน่อย หรือว่าต้องหามุมเดินดีๆเนี่ย มันก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วย ข้อดีข้อเสียของเจ้า Myphitic Blight-hauler ก็มีประมาณนี้ มาดูข้อดี ข้อดีเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เร็วนะ อย่างที่เห็นว่ามัน move 10 เลย มันก็สามารถเคลื่อนที่ไปส่วนนั้นส่วนนี้ของสนามได้ แล้วมันก็หาจุดดีๆยิงได้ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้ อาวุธเนี่ยมันต้องเน้นการใช้ล่ารถถังมันส่วนใหญ่นะ ซึ่งมันจะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดีด้วย ด้วย ability ของมัน แล้วก็ด้วยอาวุธของมันด้วย อย่าง Melta กับไอเครื่องยิงจรวดเนี่ย มันก็ toughness มันก็ดี damage มันก็ดีด้วย แล้วก็บวกกับ ability ของมันที่ว่าถ้ายิง monster หรือ vehicle มันจะบวก1 to hit roll กับบวก1 to wound roll มันก็ถือว่าดีมาก มันเป็นรถถังเล็กที่มีความอึดถึกทนมาก เพราะว่านอกจาก toughness 9อ่ะ wound มัน 10 ด้วยก็ใส่ 3 ตัวเนี่ย มันก็ 30 wound ก็ถือว่าเยอะนะ เป็น unit ที่ใหญ่ระดับหนึ่งแล้วทีเนี้ย เวลาเขาจะยิงเราเนี่ยเขาก็ต้องเลือกหน่อยนะว่าจะยิงคันไหน ซึ่งเราก็มีโอกาสที่จะได้ยิงสวนอยู่ถ้าใส่คันนี้แทนพวกรถถังเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยโอเคเลย มาดูข้อเสีย ข้อเสียเนี่ยอย่างใหญ่ ๆ ที่เห็นนะ เท่าที่ลองเล่นดู เท่าที่ลองเอาไปเล่นดูเนี่ย มันต้องพึ่งพา Melta นิดหนึ่งเพราะว่าไอ้เจ้าไอ้จรวดเนี่ยมันยิงแค่นัดเดียวแล้วโอกาสที่ยิงเรายิงพลาดหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็มีด้วย มันก็มีถึงมันจะ2บวกหรืออะไรก็เถอะนะ มันก็อาจจะมีเหมือนกัน ยังไงเนี่ยก็ต้องพึ่ง Melta แน่นอนยังไงก็ต้องพึ่งอยู่ดีแต่ระยะยิงอ่ะมันสั้นไปหน่อย มันก็เลยเสี่ยงที่จะต้องเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้เจ้า Blight-hauler เนี่ยไปใกล้ๆรถถังของฝั่งศัตรูแล้วก็ยิง แต่ถ้าลุมยิงก็โอเคนะ ไม่แย่ๆมันก็กลบข้อเสียได้ ใส่ไปประมาณ 1-2 ตัวก็ได้เพราะว่ามันคันละ 110 แต้มก็ 200 กว่าแต้มก็ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม ถ้าเจออาวุธหนักๆเนี่ย มันก็ไม่เหลือเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ toughness มันก็แค่ 9อ่ะ มันเป็นรถถังเล็กก็จริงแต่ toughness แค่ 9 เนี่ย แล้วปืนแรงๆ อย่างพวกอันนี้ขอยกตัวอย่างนะ อย่าง Space Marine ก็มี Gladiator Lancer ใช่ไหมที่ว่าปืนของมันอ่ะ มันจะ strength 16 อ่ะ ยิงยังไงก็เสี่ยงที่จะหายได้เหมือนกัน หรือ Repulsor Executioner นะอันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันไอ้พวกที่ toughness เยอะกว่าเนี่ย มันก็เลยค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึง แต่ถ้าใส่เป็นฝูงอ่ะก็ลดโอกาสการตายได้เยอะอยู่ถ้าแนะนำก็ 1-2 ตัวแหละเหมือนที่พูดไว้แรกๆ paint ยังไงดี ราคาเท่าไหร่ เจ้ากล่องนี้เนี่ย ตอนนี้ในตลาดยังสามารถหาได้อยู่นะ ตามกลุ่มมือหนึ่งมือสองเนี่ยลุงก็ไปเห็นมาเขาก็ขายประมาณคันละ 700 บ้าง 600 บ้าง 500 บ้าง เท่าที่เห็นตอนนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ไหมยังไงก็ลองไปหาได้ ราคามือหนึ่งนะ แบบว่าไม่ได้ขายตามกลุ่มมือหนึ่งมือสองเนี่ย ก็จะอยู่ที่กล่องละ 1,100 บาท ในกล่องเนี่ยมีโมเดลมาให้ทั้งหมด 1 ตัว แล้วทีนี้เนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กาวในการต่อนะไอ้เจ้าคันนี้เพราะว่ามันเป็นโมเดลแบบ push fit ซึ่งมันก็ดีอยู่ แต่ก็อย่างที่รู้อะ Games Workshop เขาทำโมเดลแบบที่ว่าประกอบเป็นพวกกันดั้มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มันก็จะมีเทคนิคในการ ต่ออยู่ แต่ว่าเดี๋ยวลุงไปทำคลิปมาให้แล้วกันนะว่าการต่อโมเดล push fit เนี่ยทำยังไงชิ้นส่วนมันถึงจะประกบสนิท หรือว่าทำยังไงให้มันแบบดูเรียบเนียนอ่ะเพราะว่าการต่อแบบ push fit เนี่ยมันจะมีไอ้ส่วนที่ว่าเป็นรูกวงๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเวลาเราต่อส่วนที่ว่ามันเป็นส่วน gap มันอ่ะอัดกัดเข้าไปปุ๊บอ่ะอากาศด้านในมันจะดันแล้วเนี้ยมันจะต่อไม่สุด มันจะต่อไม่สนิทอันนี้เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับมีวิธีการต่อให้อยู่ เดี๋ยวเรารอดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะ ก็ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ก็ลองกดตามแอปส้มดูนะ ตอนที่ลุงกดเนี่ยลุงก็ได้มาในราคา 700-800 เหมือนกัน หรือตามกลุ่มมือหนึ่งมือสองอ่ะที่ลุงพูดไว้อ่ะประมาณ 500-600 มันก็มีคนเอามาเสนอขายหรือว่าขายให้อยู่นะยังไงก็ลองหาดูได้ สีที่ใช้เนี่ย ไม่ต่างอะไรกันจาก Plague Marine เลยนะ ถ้าซื้อสีตามที่ลุง list ไว้ให้ตอนคลิป Plague Marine เนี่ย อันนี้ก็พร้อมแล้ว อันนี้ก็คือจบเลย paint ได้เสร็จก็ลงสนามมีเฉดมี layer มีอะไรครบ พร้อมจบเล่นได้เลย ถ้าซื้อสีตาม list ที่ลุงจัดไว้ให้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตามนี้อีก โอเคนะ ถือว่าเข้าใจตรงกัน นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างเพื่อการป้ายยาทุกคนแบบ 300% แบบไม่ใช่ร้อยเลยนะ 300% อย่างที่เห็นว่ามันเป็น Death Guard อยู่แล้วเนาะ แล้วทีเนี้ย Death Guard เนี่ยมัน paint เลอะขนาดไหน มันก็สวยเหมือนที่ลุงพูดไว้คลิปก่อนๆหรือคลิปแล้วเลยว่าเนี่ยเห็นไหมเขา custom เอาตัวด้านขวาเนี่ยเป็นเกราะสีส้มนะ แล้วเขาก็เหมือนถอดไอตัวเกราะด้านข้างที่ว่ามันปิดตีนตะขาบไว้อะมันก็ดูเท่นะ มันแบบว่าดูแบบ เป็นไซไฟเป็นเอเลี่ยนเดียเอเลี่ยนผสมเครื่องจักรหน่อยอ่ะอันนี้ก็เท่ดีสวยดี อันตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเกราะ Death Guard ยุค 30K นะ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งเลย อย่างที่เห็นว่าตัดกับสีเขียวที่ติดอยู่กับอาวุธด้วย แล้วก็การ paint แสงเงาการ paint สนิมเนี่ยลุงก็ชอบนะ อันด้านซ้ายเนี่ยมันจะออกแนวแบบ swamp เละๆหน่อย มีน่าจะเป็นน้ำหนองหรืออะไรก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นบึงเขียวๆที่เป็นสไตล์ของศิลปินที่เขา paint ไปอ่ะ อย่างเห็นว่าเกาะมันเลอะๆอะไรพวกเนี้ยมันก็เท่ คือ3คันเนี้ยมันเท่หมดเลยลุงชอบหมดเลยนะที่ลุงไปหาภาพมาเนี่ยยังไงมันก็ paint ยังไงก็ได้ตามจินตนาการเลย แล้วแต่ว่าจะใส่มายังไง มันก็ภาพมีประมาณนี้แหละของลุงก็มีเหมือนกัน แต่ว่า ลุงยังไม่ได้ paint ว่ะโทษที เพราะว่าขี้เกียจนิดหน่อยอ่ะติดแบบว่าช่วงนี้ติดแบบ ติดหนังติดซีรีส์นิดนึงติดหนังติดซีรีส์นิดนึง ยังไงก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยเดี๋ยวลุงทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันวิธีการ paint อะไรพวกนี้เดี๋ยวติดตามดูในช่องได้เลย จบไปแล้วนะสำหรับการชำแหละยูนิตในคลิปนี้ ถ้าดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยสำหรับคนที่มีคำถามมีข้อสงสัย อยากพูดคุย อยากตำหนิติเตียน อยากชื่นชม หรืออยากให้ลุงเอายูนิตตัวไหนมาชำแหละอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวลุงไปตอบให้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีขอบคุณ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า